สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองเมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสได้มาติดตั้งปั๊มซัมเมอร์พร้อมแผงนะครับ ให้กับนาเวกนะครับ เพราะว่าลูกค้าเก่าเรา ติดไว้ตรงนี้ไปแล้วนะครับหนึ่งบ่อนะครับ วันนี้เราก็เลยมา ติดให้หนึ่งบ่อข้างๆกันนะครับ แผงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าโครงสร้างลูกค้าเขาทำไปแล้วนะครับ ส่วนบ่อก็เป็นบ่อเก่าท่อเก่านะครับ เราก็ลงไปที่สิบสองท่อนนะครับ ท่อที่ลงไปก็เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ ลงไปสิบสองท่อน ตอนนี้เวลาก็บ่ายแล้วนะครับ ดูเวลานะครับ สิบห้าศูนย์สี่นะครับ แดดก็เริ่มเบาบาง ตามสภาพนะครับ ปั๊มซัมเมอร์ตัวนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า คิวนะครับ ส่งได้สูง เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ก็สเปคนี้เป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับ เพราะว่า คนที่แนะนำมานี่ก็พี่สุเทพนะครับ บ่อแรกที่เราไปลงเลยนะครับ ก็ของพี่สุเทพ แกก็แนะนำของดีๆมาให้ลูกค้ากันนะครับ โครงสร้างลูกค้าเราก็ออกแบบกันไว้เลยแล้วนะครับ เรามาถึงเราก็มาติดตั้งลงบ่อให้นะครับ เราดูแผงกันครับ แปดแผงนะครับ ส่วนบ่อนี่ก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ นี่ครับ น้ำที่นี่ดีอยู่ครับ เป็นพื้นที่สูงแต่อยู่นั้นใช้น้ำได้ดี กล่องอินเวอร์เตอร์เราก็เจาะระบายความร้อนมาให้แล้วนะครับทำอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกัน นี่นะครับ ผู้แนะนำนะครับ พี่สุเทพนะครับ ลูกค้ารายแรกของที่นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ของดีเนาะ
โอเคเลยครับก็เดี๋ยวจะมีลูกค้าเพิ่มอีกเยอะเลยนะฮะ
ครับนะ ขอบคุณมากนะครับ นี่
ผมก็ติดต่อมาอีกนะ
ครับ
นาเวกนะครับ
นี่คือเจ้าของเลยนะ
ครับนี่ครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ เรากลัวกันเราก็เลยป้องกันกันไว้ก่อนนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับนาเวก
โอเคโอเค
ใช้ได้ถูกใจเนาะ
ถูกใจถูกใจ
โอเคแล้วครับ
ครับ
ก็ทางเขตลำสนธินะครับ ถ้าหากใครอยู่ใกล้ ก็มาดูหน้างานได้เลยนะครับ ว่าพลังงานแดดเราสามารถดึงน้ำออกมาได้ไหมนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ สามารถรองรับไฟบ้านที่ตกได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไหม้นะครับ ของเราไม่ไหม้นะครับ ถ้ากระแสไฟตกมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ระบบจะตัดนะครับ สำหรับระบบนี้นะครับ ครับ
พอแดดดินพุ่งปุ๊บปุ๊บเลย
ตามแดดแล้วครับ เพราะตอนนี้ก็เริ่มบ่ายแล้วครับ ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนาเวกขอบคุณพี่สุเทพมากครับผมขอขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดี